โอเคนะครับวันนี้แอดก็มีแอปหาเงินฟรีนะครับเข้า True Money Wallet มาใหม่นะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดเริ่มเกมตัวนี้นะครับ นี่นะครับการเล่นประมาณนี้นะครับนี่การเล่นถ้าเราผ่านนะครับเราก็จะได้รับ 3 ดาวมาเนาะแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็เป็นแอปมาใหม่นะเป็นแอปที่มาแรงมากๆนะครับในส่วนของการหาเงินเข้า True Money Wallet จากแอปนี้เนาะสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับยังไม่ทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งในส่วนตัวแอปตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็ฝากเพื่อนๆขอคนละ1ไลค์นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากเริ่มไปกด ติดตามแล้วกดกระดิ่งนะเวลาที่อัพคลิปก็จะได้เข้ามาดูนะครับใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเรากดเข้าไปได้เลยเนาะ หลังจากที่กดเข้าไปเสร็จนะครับมันก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเรากดไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเด้งเข้าไปหน้าต่างเมนูการติดตั้งในส่วนตัวแอปเนาะแล้วก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามาเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับตัวนี้สามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Facebook หรือว่า Google แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะเพื่อนๆจะเห็นตรงรูปผีน้อยนะครับตรง 30 แบงค์สีเขียวตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กรอก ID คำเชิญตามผมได้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ 47611435 นะครับจากนั้นกดส่งได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นธนบัตรเขียวเนาะ ซึ่งธนบัตรเขียวตัวนี้นะครับสามารถถอนได้นะครับหากเรา มียอดถึงเนาะแล้วก็หากถอนไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีภารกิจในส่วนของ การข้ามคิวการรอคิวนะครับตัวนี้เนาะซึ่งแอดก็มีคิวอยู่ที่ครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้นะว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ทำงานยังไงเนาะก่อนอื่นเนาะต้องมาทำการรู้จักในส่วนของแอปนี้ก่อนนะก็จะเป็นการที่เรากดเล่นเกมเนาะ กดเล่นไปนะครับซึ่ง เราต้องห้ามโดนตรงคนเนาะถ้าเกิด นี่อย่างนี้นะครับก็คือล้มเหลวนะ ต้องทำไงก็ได้นะครับไม่ให้โดนคนนะครับประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับได้มาประมาณ3ดาวนะแล้วก็เป็นเหรียญนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับกดยืนยันได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็เหรียญที่เราเล่นจากเกมเมื่อกี้นะครับเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับกดไปที่กล่องตัวนี้เนาะแล้วก็สามารถ การแลกเปลี่ยนขั้นสูงด้านล่างได้หรือว่าจะแลกเปลี่ยนเป็นปกติก็ได้นะจะใช้ชิ้นส่วนแล้วก็เพชรนะครับใน2การแลกนะครับซึ่งสังเกตได้นะว่าการแลกเปลี่ยนแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีเหรียญ ให้เราเนาะหรือบางครั้งนะครับอาจจะมีในส่วนธนบัตรเขียวมาให้เราด้วยนะนี่ประมาณนี้นะครับ ธนบัตรเขียวนะครับก็คือตรงนี้แหละนะครับที่แอดได้ทำการถอนไปเนาะยอด320เนี่ยตัวนี้มันจะมีโบนัสพิเศษก็คือ60 บาทด้วยนะครับถ้าถอนเนี่ยก็จะประมาณ380อะไรประมาณนี้เนาะถ้าถอนได้นะประมาณนี้ วิธีการทำให้ผ่านนะครับเราต้องมีแต่ตัวนี้นะครับซึ่งแต่ตัวนี้จะได้มาจากการที่ เราทำภารกิจรายวันเนาะนี่กดไปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีภารกิจรายวันเนาะอย่างแอดเนี่ยทำมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะรีเซ็ตเนี่ยอีกแค่2ชั่วโมงเนาะนี่ประมาณนี้นะครับมาทำโดยการดูโฆษณาดูวิดีโอสะสมนะครับครบ10ครั้ง5ครั้งนะผ่านระดับ30อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใน2เหรียญนี้นะครับมุมบนขวาเนี่ยก็สามารถถอนได้เช่นกันเนาะต้องบอกก่อนนะว่าในส่วนแอปนี้นะครับสามารถถอนได้ทั้ง2ยอดเนาะไม่ว่าจะเป็นยอดมุมบนซ้ายก็คือธนบัตรเขียวนะครับหรือว่ามุมบนขวาก็คือเหรียญตัวนี้สามารถถอนได้นะครับซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับเราสามารถถอนได้นะครับก็ต่อเมื่อเรามีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10 บาทด้วยกันเนาะหากเรามีปุ๊บนะครับเราก็กดถอนออกทั้งหมดนะครับกรอกเบอร์ True Money Wallet ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เนาะในส่วนการถอนนะซึ่งวันนี้แอดก็ทำได้อยู่ที่114 บาทนะครับประมาณนี้เนาะ ก็การเล่นงานหลักๆประมาณนี้นะครับเป็นการที่เรากดเล่นเกมประมาณนี้เลยนะ นี่อย่างนี้นะผ่านแล้วนะ ก็คือเล่นแบบง่ายๆเพลินๆได้นะครับเล่นแบบชิลๆได้นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ได้2ดาวนะน่าจะได้2ดาวนะครับนี่ เมื่อกี้ใช้ไปเยอะนะ ปึ๊บ โอ้โหไม่ผ่านว่ะ ปึ๊บ ไม่ได้ครับ พลาดแล้วแอดพลาดแล้วนะครับไม่ได้3ดาวแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ประมาณนี้ ได้ดาวเดียวนะแต่ก็เหรียญก็ได้อยู่นะครับนี่ประมาณนี้ก็จะมี ให้เราใช้ชิ้นส่วนในของการแลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าชิ้นส่วนตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับในสองการทำงานเนาะเนี่ยธนบัตรเขียวก็จะได้รับมาเนาะ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับอยากจะหารายได้เสริมนะครับเข้าสู่wallet จากแอปนี้นะครับตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดูได้สำหรับการอัปเดตล่าสุดมีประมาณนี้นะใครที่สงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้นะครับแอดต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมใน2คลิปวิดีโอนี้หากใครเล่นผ่านระดับนะครับ60 90 120เนี่ยก็จะได้รับธนบัตรสีเขียวด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะใน2แอปนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ลองพิจารณากันดูได้สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ